นี่แหละหาแต่เรื่อง
ทำอะไรกันนะ
หาแต่เรื่องให้เขาด่าให้เขาว่า
ใครด่าใครเหรอ ฮะ
ไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเราไม่ได้ดูคลิปกับเขาเลยนั่นแหละ
ไม่เห็น อยู่ว่าอะไร โดนด่าอะไร แต่ไม่ได้กดเข้าไปดู <laughs> ฮะ
เดี๋ยวช่างสิงห์กำลังมา
วะ
คุยกับแกไอ้ ไอ้นี่ดิวกับแกเรียบร้อยแล้ว
ฮะ ดิว เฮ้ยดิวเหมือนเขาดิวการเมืองเหรอ
เอา
นั่นแหละ
ดิวกับน้องก็
ดิว
ในนงในหน้าเอารถมาจอดทำอยู่ที่อู่เขาเนาะ เขาก็คิดเลยเนาะ
ดิวผ่านหรือเปล่าเนี่ยดิวเนี่ย <laughs> โอ้สายแล้วนะ ไหนว่าไปส่งลูกสาวอยู่
ไหนไปพรุ่งนี้
โอ้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวช่างสิงห์มา
ไปไหน
ไปรับลูกก่อน
ไปแล้ว
ครับ ไป
ไปรับอยู่ไหนคนใช้นู่นนะ
เริ่มใช้แล้ว
ไปรับทุกวันเลยวะเอาไม่ใช่นั่งรถตู้นี่
บอกแต่วันนี้
ฮะ
นั่งรถตู้อยู่แต่วันนี้จะไปรับ
แล้ว
จะไปสุรินทร์
เอา
อ๋อจะไปสุรินทร์ไปทำอะไร
เหล็กเหล็กนี่มันเบี้ยวเลยเนาะ
ไปหาแม่
อ้าว
เหล็กนี่มันโกงเนาะ
พาไปทำอะไรไม่รู้
โกงเดี๋ยวค่อยงัด
เราค่อยงัดเรางัดลง
ครับ
โอ้แค่เอาเหล็กไปวางมัน
มันไปคนละแนวเลย
ก็ก็มันนั่นแหละเหล็กมันโกงเลย
มาถึงก็ไปเลย
เหล็กมันโกง
ตรงอยู่ข้างล่าง
ไปสุรินทร์วันนี้นะ
อืม
ไปทำอะไรตอนเย็นแล้ว
ไม่รู้
ไม่ให้ไป
ไม่รู้คุณเอเขาจะพาไป
อ้าว ยังไง
หรือว่าเหล็กมันโกงขึ้นบน
มายังไงช่างอ่ะ
มาแล้วโทรบอกแล้ว
เออ
ผมจะค้างเองเลย
เหล็กมันโกงขึ้นบนเราจับไอ้นี่ไปเราเอาเชือกมาเดี๋ยวจะดึงให้ข้างล่าง
ตรงไหมล่ะ ใช่ของมันไหม
อ๋อตอนนั้นมันเป็นรูอย่างนั้นบ่
หืม
นึกว่ามันทึบไม่ทึบใช่ไหม
อันที่สองตรงไหม
ตรง
ฮะ
โอ้รูอยู่นี่
โอ้ก็ขึ้นไปดิจันชาย
โอ้
ฮะ
มันขึ้นไปไม่ได้
ว่ามันต้องกลับ กลับข้างบอก
ไหน กลับข้าง
หมุนมานี่
ใส่ผิดข้างหรือเปล่า
ข้างนู้นมานี่ ใช่ไหม เพราะว่าน่าจะใช่นะ
เออเอามาถอดน็อต
เพราะว่ารู้สึก
เออ
มันไปคนละทิศคนละทาง
ไอ้ไอ้ราวนั้นมีมีเนียมเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ยไอ้ราวนั่น
เราตัวบนนะ
ใช่
บนสุดนะ ไม่ใช่ตัวบนสุดเหล็ก
เหล็กเหรอ
นั่นแหละ
ไม่ไม่ไอ้ตัวนั่นน่ะ
ไอ้เรื่องนี้มันมีสามมีเนี่ยมี
เออไอ้มีเนียม ที่เป็นระแนงนั่นน่ะ
กับสาม
เป็นมีเนียมใช่ไหมเนี่ย
นั่นแหละมีเนียม
โอ้ จานชายเอาไงดีนี่จะเอาแบบรายวันหรือเหมา
ก็เอาตามที่สบายใจเลยครับ
อ้าว
ชอบเหมาก็เหมาชอบรายวันก็รายวัน
ก็ คิดเห็นดูขอความคิดเห็นน้อยไหม
โอ้ถ้าถ้าถ้าว่าแพงก็รายวันไปเลย
ถ้าแพงรายวัน
นั่นแหละสมมุติว่าเขาเหมาแพงปุ๊บเราก็อ่ะงั้นก็ทำรายวันไป
เหรอ
นั่นแหละ ทำรายวันก็จำกัดเวลาเขาหน่อย
อ๋อ
ให้เดือนหนึ่งอะไรแบบนี้
<laughs>
<laughs> เดือนหนึ่งก็เท่าไรเดือนหนึ่งเท่าไร
เอาเดือนหนึ่งก็ว่าแล้วไหร่เสร็จตินจ้างห้าร้อย
เออสามห้ายี่ห้าหมื่นหมื่นห้า
ก็หมื่นห้า
เออ
โอ้มันไม่ถึงเดือนหรอกหัวแค่หัวเอง
ก็ไม่รู้แล้วเผื่อเขาจะตีแพงเนาะ
อืม
เดี๋ยวว่าเขาตีแพงเดี๋ยวว่าเขาตีแพง
อ๋อ
เออเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขาก็
อาถ้าให้จานชายตีนี่เท่าไหร่อะ
ผม
ฮะ
เอาผมไม่ใช่ช่างสีผมจะทำถูกได้ไง
เอ๊ะ ก็ต้องมีประสบการณ์กันบ้างแหละ
ไม่มี ทำสีทั้งหัวทำสีใหม่ทั้งหัวทั้งนั่นมันก็ ไม่ใช่ถูกเด้มันก็สองหมื่นนู่นแหละ
อืม ถึงอยู่บ่
เอา ถึงไม่ถึง อันนี้ยิ่งคอง่ายเลย
มันโค้งนี่น่ะนะดูอะ
อันนี้แจ้ข้อง่ายเลย
ดูอะ
เออ
อ่ะตอนนี้ก็รอช่างสิงห์อยู่นะครับ อ่ะถ้าเป็น ช่างสีอ่ะเหมากันเท่าไหร่อ่ะ นี่ เหมากันเท่าไหร่หรือว่ายังไง เอา ฝั่งนี้ ไม่ได้ทำอะไรหรอกแค่ลูบลูบแค่นั้นแหละ ขัดขัดลูบลูบ มันจะหนักฝั่งนี้ ดึง เอานี่มาแล้วสวัสดีครับช่างสิงห์
ครับผม
ว่างยังนี่
ว่างแล้วครับ
ว่างแล้วเหรอ
เอ่อ ฉีดยาฆ่าหญ้ามัน
โอ้
กำลังเลี้ยวมวย
ปลูกมันด้วยนี่
ครับผม เอาทุกอย่างละ
โอ้ย นี่แหละ
ไอ้ยาเสียง
ขาว
เตะ
ขาวมุก
สองมุก
สีน่าจะเอาขาวมุกแหละ อืม
เดี๋ยวความมุกเลย
ใช่เดี๋ยวผมซื้อให้สีพวกอะไร ขาวมุกข้างบนจะเป็นน้ำเงิน
ข้างบนกับหลังคากันจะคูบูเนี่ย
บ่
ครับ
ผุเยอะไหม
ครับมองคูมองไอ้ที่ว่าเล็กมันใส่เนี่ย
มันต้องปะเหรอ
ใส่ ครับตรงไป แล้วแต่ไอ้เจ้าของไอ้ไอ้รถ
อืม
แล้วถ้าไอ้ทับก็ทับเลยได้
เออ อ่ะ
บ่ทนคือปะ
อ่ะ
แล้วแต่ไอ้ต้องการ
เออ
แต่คุณภาพมันต่างกัน
คุณภาพมันต่างกัน
ครับ คุณภาพมันกับเฮาทับสีเก่าเนาะ
นั่นแหละ
ต่างกัน
มันมันลอกเร็วเด เหมือนเดก้าผมเคยพ่นงั้นแหละลอกเร็ว
เหรอ
ใช่
ถามว่าเฮ็ดได้ผมมันเฮ็ดได้หมดแต่ว่า
ตากแดด
อืม
คุณภาพมันต่างกัน
ไม่กี่ ตากแดดไม่กี่วันหรอกลอกเลย
<coughs>
แล้วยืดอายุการใช้งานมันต่างกัน
เดี๋ยวให้ช่างสีวิเคราะห์ดู
โอ้ได้นี่
ฮะ
มันมันมันผุเลยไง มันผุพอเราจะนั่นไปมันก็
ลอกเลยบ่ ลอกสีออกนะ
ครับ
ให้แต่เหลือแต่เหล็กนะ
ครับ
แล้วก็โป๊ใหม่
พ่นสนิม
พ่นสนิม
พ่นสนิมคือของไอเราคือกันกับของไอเรา
อืม
พ่นสนิมแล้วก็ไล่โป้ โป้แล้วก็คัดคัดแล้วก็ พ่นพื้นพ่นพื้นแล้วก็
บ่ เอา ลอกออกก็ลอกออกตัว อืมมันจะได้แบบ ทนหน่อยเนาะ
ครับ
เออ ช่าง เท่าไหร่ล่ะเอา มา
เล่น
เหมาเลยเอา หรือรายวันดี
สองหมื่นห้า
เฮ้
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
ครับ
รายวันไปงั้น
เอ้ยผมเลยวัน
รายวันเดือนหนึ่งไป
เลยวันบอกเอาเลยวันกันเลยวัน
เอารายวันสักเดือน
เออ
แล้วแต่ไอ้สบายใจสบายใจทั้ง
หนึ่ง
อืม
สองฝ่ายไปเลย
เนาะ
ครับ ก็คือไอ้ตินละไอ้ตินแล้วก็แต่ก็เลยวันก็ได้ไม่ยาก
เออ
แต่ไอ้ที่ใจผมจังไดล่ะ ไอ้อยู่ไกลเนาะ
อืมไม่อยากเลยล่ะเรื่องจ่ายนะ
ไอ้ตินเป็นคนบริหารนะ
เออ
ครับ
รายวันไปงั้น
ครับรายวันกับรายวัน
ช่างบอกเหมาสองหมื่นห้า
รายวันรายวัน ฮะฮะ
หึ
เดือนเดือนหนึ่งต้องเสร็จนะ
ครับ
รายวันถ้า
ตีไว้เพื่อถึงเดือนไงแต่ถ้าบ่เพื่อถึงเดือนมันก็ จังไดล่ะ
เออ
มันหมดถึงเดือนดอก
ถ้าตีไปหมื่นห้า
หึ
ถ้าติเอาแต่เฮ็ดผู้เดียวนะมันก็โดนอยู่เดิเฮ็ดผู้เดียวอันนั้นมี
บ่
มีลูกน้องเพิ่นซอยซื่อเด้แต่ว่ามีลูกน้องเพิ่นซอยนี่หนักอยู่เด้โดนอยู่เด้
ไหนเราเราเราเดี๋ยว ฮะ สมมติ
หึ
สมมติเดี๋ยวก็ให้เราช่วยว่านิดๆหน่อยๆก็ได้
อันนั้นแต่ว่ามีไอ้หัวหน้าเราซอยนี่ <laughs> โอ้ย
เออ
ก็ยากอยู่เด้นั่นมีหัวหน้าเราซอยซื่อๆเด้
ใช่ไหม อื
เดี๋ยวเราช่วย
ครับ
ม
ขัดนิดๆหน่อย
ซอยได้เยอะเลยหัวหน้าเราก็ซอยได้เกือบครึ่งนึงเลยแหละเอา
เนาะ
ๆเออ
เพิ่นปั้นสนิมเพิ่นหยังเอาได้ครึ่งนึงเลย
อืม
อันนี้ถ้าเหมาบ่ได้เฮ็ดผู้เดียวเด้มันก็จะโดนผมก็เลยได้ตีตีราคาไปเป็นเหมือนตีราคารายวันไว้เลยไง
อัน
อืม
มันก็ซ้ำเดือนนึงแหละแม่นบ่ล่ะอืม
อัน เออ
เออ เอา
เอารายวันก็รายวันแล้ว
อันนี้
เริ่มวันไหนอะ
แต่ ครับผม
เริ่มวันไหน
ฮะ เดี๋ยวผมขอเวลาฉีดยามันก่อนจักสองสามมื้อ
ฉีดน้ำฉีดมันก่อน
<coughs> ฉีดบ่ทันแล้วอยู่ ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวพอดีคันนั้นเสร็จพอดีอ่ะ
ครับก็สิพอดีละเพิ่นนั่นประกอบนั่นเฮ็ดหยังเสร็จมันก็พอดี
อืมตกลงรายวันเลย
ครับ อันแรกก็ต้องรื้อก่อน
ก็ฉีดยาก่อน
ครับผม
ทำอะไรก่อนอ่ะ
รื้อก่อน
ดึงก่อนหรือยังไง
รื้อรื้อพวกกระจกรื้อหยังออกเก็บน็อตเก็บหยังให้ดีๆ
อืม
อันมือมือไอ้มือจับตรงหัวนั่นน่ะเจ็ดสิบบาท
ก็รื้อคือกัน
เจ็ดสิบบาท
ไหน ไหน
นู่นน่ะไอ้ตัวมือจับนู่นนะ ไอ้ที่ครั้งหนึ่งมันขาดนู่นนะ
อ๋อ
เจ็ดสิบบาท <laughs> ผม
เจ็ดสิบบาท
ผมซื้อใส่แล้ว
เอ
มันก็สบายใจทั้งสองฝ่าย
อืม
สบายใจผมก็สบายใจ
มันมันแตกแล้วสีมันแตกมันนั่นแล้ว
ไหนสีแตกตรงไหน
มันผุมันผุ เนี่ย มันผุนี่นะ เนี่ยเหล็กมันผุนี่นะเนี่ย ข้างบนมันก็ผุแล้ว
จ้างจะมาทำตรงไหนก่อนหรือตรงไหนหรือกระจกออก
มาลื้อก่อนครับลื้อพวกไอ้กระจกลื้อไอ้นี่ออก แล้วก็ ลื้อพวกนี้ออกพวกนี้
หรือบันได
เออออกครับ
อ่า
แล้วก็ตอนนี้ก็สิมา ดึงตัวนี้ออก
เออ
ครับล่องล่องประตู
อืม
ก่อนหายไปไหน <laughs> ก็สิล่องประตูล่องหยังแล้วก็
อันนี้ก็ต้องซื้อมาเนาะนี่
ครับ กระจกนี่ก็
มีขายไหมบ้านกรวดเนี่ย ฮะ
มีครับ
มีบ่
อันนี้มันมันใส่ของอะไรก็ได้ไม่ใช่นี่
ไม่แน่ใจ
หรือว่าต้องของมันโดยเฉพาะช่างสี
น่าจะ ของกระบะก็ได้มั้งมี
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ครับ
ของกระบะก็ได้มั้งตรงนั้นนะ
อันอันนี้ก็
หรือรุ่นของมันเลยมั้งอุ้ยมันมีบ่ยากหรอกพวกบ่บ่ยากหรอกครับตัวนี้
อืมมันบ่ยากหรอกตัวนี้
เยอะแยะ
มีขายอยู่นี่
นี่แหละ
ไอ้ฟ้าขางนี่ไป
ฮะ
ฟ้าขางนี่
มีแล้ว
อันนี้เขาใส่เลส
เป็นเลดเด็ตรงนี้
โอ้เตะ
เขาใส่เลสเอา
อืม ไม่ได้ทำหรอกนี่ไม่ได้ทำสี
นี่นะไม่มันจะจะได้ลองเลยไงลองแล้วก็เอา
ใช่ เออ
เอากระจกมาใส่
มีอยู่มีอยู่เออมี
ขา
มีอยู่
เดี๋ยวทำสีแล้วมันทดลองทีหลัง
พวกเนี้ย พวกนี้ไม่ได้ทำสีนะ
ฮะ
อันนี้ไม่ได้ทำสี เลดนี่ชุดนี้เลด
โอ้ยเตะ
อืม
อ๋อตัวนี้บ่ทำตัวนี้บ่ทำ
บอ
เออบอกผม <laughs> ผมจะได้ทำอันนี้บ่
ไอ
<laughs> เออใช่
ทำบ่ทำ อันนี้บ่เฮ็ดแม่นเนาะนำ
อันนี้อันนี้เฮ็ดอยู่
ไออัน
อันนี้เฮ็ดอยู่
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ซื้อมาซื้อมาแต่อันนี้
อ๋อครับ
เออ
อ๋ออันนี้อันนี้เปลี่ยนเป็นชุดเลยป่ะ
เปลี่ยนเป็นเลดเลยนี่ผมซื้อมาแล้ว
อ๋อ อันนี้อันนี้ก็เอาออก
ชุดเนี้ย ครับ
แต่แต่ต้องเอาตัวนี้มาให้เขาเผื่อเขาจะได้ลอง
นี่
มีอยู่ยังไม่ได้เอามาให้อยู่บ้าน
นั่นแหละ
อืม ตรงนี้ว่าไม่ต้องเฮ็ดดอกตรงนี้ ตรงนี้เป็นเลด
ครับ อ๋อครับ
เฮ็ดแต่ฝากระโปรง
อ๋อครับ
ตรงนี้ก็ไม่ต้องเฮ็ด ตรงนี้เป็นเลด
ครับ
อ่ะ
ตรงนี้ก็เป็นเลดตรงนี้เป็นเลด
ใครที่
เออไม่ต้องเฮ็ด
เอาใครใคร
อ่า
ใครที่มีหัวได้ก้านะครับแล้วก็
เออมันก็ยุบเข้าไป
กระชังตัวนี้แตกก็โทรหาดินด่วนได้ แล้วก็แก้มตัวนี้ครับนี่แก้มตัวนี้โทรหาดินด่วนเลย ได้ครับ
มันยุบเข้าไปเลยตัว
ใครที่แตก
อืม
นะ
ไฟนี่นะ
ยุบเลยเนาะ
ก็รื้อไฟออกแล้ว
รถมันนั่นเนาะ
เดี๋ยวต้องสั่งไฟใหม่มาใส่ด้วยนี่ ไฟใหม่
แสดงว่ามันยุบเข้าไป
อืม
จะได้ดึง
ถอดไฟก่อน
ดึงออกสิ
อืม ช่างจะดึงแบบไหน
ดึงกับเสาได้ปะ
ดึงตรงนี้
ครับ
ดึงตรงนี้เหรอ
ได้เลย
ครับแมนกับดึง
ต้องเอาแก๊สลนไหมนี่
กับดึงออกมาพี่
เออ
ใส่หลอกก่อนครับ
เหรอ
เอา
แสดงว่ามันยุบเข้าไปนี่เราต้องดึงไว้พุ่นแล้วเอาน็อตใส่
อืม หรือเอาแม่แรงดันมาได้ไหม เอาแม่แรงดันได้ไหม
มันสิดันได้เลยมันมีแต่
จักแล้ว
เฮ็ดแนวเกาะหม้องนี้แล้วก็เอาลอกดึงใส่เสา
อ๋อ ทำตัวเกาะเหมือนตัว ยู
ครับ
ใช่ไหมเชื่อมเหล็กเป็นตัว
ครับ
ยู
เอาใส่หูน็อตเลย
นี่มีมันมีน็อตหาน็อตจับดึง
อ๋อใส่หูน็อตเลย เออ
ดึงไป
ช่างก็มีวิธีอยู่
ดึงไปแล้วก็ดึง
เดี๋ยวช่างเขามีสูตรของเขาอยู่ดอก
อืม
อู้มันยุบเข้าไปครับ
นี่
เอาตกลง ช่างมาตีราคาแล้วครับผมกับเด็กก้า ของ รถดั้มซิ่งดินด่วนครับ
เห็น เห็นยุบสักนิดหน่อยนึงต้องดึงโดนอยู่นี่
นี่
ครับ
ดึงด้นอยู่ป่ะ
ครับส่วนที่ดึงส่วนที่ร่องส่วนที่เคาะ
อืมเนาะ
ก็ใครที่มองหารถวิ่งอ้อยนะครับ
แต่งก็ นั่นแหละ
ปีนี้ ก็มาดูได้เลย
ตรงนี้ก็สิ ตรงนี้ก็สิได้ดึงนี่
ใช่
มันอยู่ลงไป
อืม
สนใจถูกราคา
ลือข้างในมันเคาะไหลเคาะ กระทุ้งเล็กมา
อ๋อต้องรื้อข้างในเหรอ
ครับแม่ ต้องกระทุ้งเล็กเข้ามา
นี่นะ
ครับ
รื้อข้างในนี่นะ
ครับ
เออ
เคาะเคาะ ต้องลองส่วนที่ได้รูปพู้นแหล้ว
อืมต้องให้ประตูมันสนิทเนาะ
ครับ
เออ
แต่เฮ็ดฟ้าวๆก็มันก็บ่ได้ดีเนาะ
ใช่
ตอนนี้ยังเปิดราคาไม่ได้แต่ก็มาแอบดูได้นะครับผม
เออ
กับเจ้าเดกาดินด่วนคันนี้
อันนี้ก็สิขายบ่
ทำสีหัวใหม่เสร็จ
ขาย
ขายกัน
ก็
เออใครซื้อก็ขาย
ใครซื้อขายนะครับ
อ๋อหัว
เออ
รถคันนี้
ธุรกิจเลย
ก็
<laughs> อ่ะ
ดูคลิปแล้วก็
ดูแลว่าจ้างยังไงรายวันครับ
ดินด่วน
เจอกันใหม่นะ
เดี๋ยวหลังนี้บายบายครับผมก็เจอกันใหม่
เดี๋ยวช่างสิงห์ก็ พร้อมวันไหนก็ ทักบอก
เดี๋ยวเราจะ
พร้อมกันเดี๋ยวผมเข้ามาหาไอ้จินเลย
เออ
จินก็จะได้เพิ่นก็จะได้ขี่รถจัดให้
นั่นแหละ
เราจะมา
สตาร์ท
ติดตามตอนที่ช่างสิงห์ดึง
มองว่าจะดึงมองไหน